คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลตามต่อเลขกรกาฬสินธุ์งวด 1 มีนา 2564 ครับ ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ เราไปดูกันเลยครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับ งวด 1 มีนา 64 นี่นะครับ มากันแล้วครับ ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นผลงานของงวดที่ผ่านมาครับเลขชุด 03 ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็เข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 603 ครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมครับ งวด 1 มีนา 64 ครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ให้ชุด 2 ตัวมาเช่นเดิมครับ 9 ชุดเหมือนเดิมครับ ได้แก่ 06 07 09 26 27 29 96 97 98 ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ยังได้โชว์ลอตเตอรี่ให้ชมอีกด้วยนะครับ มากันแล้วครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่างวดนี้ 1 มีนา 64 อาจารย์ชอบเลข 9 ครับ ทุกฉบับเลยนะครับ มาดูอีกชุดหนึ่งครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ได้โชว์ให้เห็นอีกนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าชอบเลข 9 ชุดนี้ก็เป็นท้าย 2 ตัวที่ 97 ทุกฉบับเลยนะครับ ก็ตรงกับเลขอาจารย์กรกาฬสินธุ์ให้มานะครับ ในชุดนี้ก็จะมีทั้ง 97 และก็ 98 ครับ ก็คงจะเป็นชุดเด่นของอาจารย์ครับที่ชอบ 97 และ 98 ครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 มีนาคม 64 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยให้กับท่านผู้ชมนะครับและทางนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขชุด 2 ตัวของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวด 1 มีนา 64 ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ